ลิซ่า Blackpink โพสต์ภาพสุดแซ่บ shooting spoil โชว์คาบาเร่สำหรับลิซ่าลลิสามโนบาล หรือลิซ่า Blackpink เรียกได้ว่าเมืองปารีสต้องลุกเป็นไฟ เมื่อลิซ่าได้ลุยเดี่ยวบินไปเมืองปารีสประเทศฝรั่งเศส พร้อมการต้อนรับการ์ดหน้าคุ้นระดับ วี ไอ พี เฟเดริก อาร์โน แถมยังมีทายาทมหาเศรษฐีเดินทางนั่งรถมารับเองถึงสนามบิน ถึงได้ยังไม่ทันหายเหนื่อยต้องลุยงานต่อ ล่าสุด ลิซ่าได้โพสต์ภาพผ่านไอจีส่วนตัวพร้อมแคปชั่น หัวใจสีน้ำเงินสองดวง พร้อมโพสท่าสุดแซ่บโชว์หุ่นสุดปัง ไม่ต้องเดาให้ยาก นี่คือ shooting spoil การปรากฏตัวในโชว์คาบาเร่ อีกไม่กี่วันลิซ่าต้องเตรียมร่วมงานโชว์คาบาเร่สุดพิเศษ ทั้งหมด ห้า ชุดกับทีม Crazy Horse Paris ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบสาม โดยทีมดังกล่าวคือทีมคาบาเร่สัญชาติฝรั่งเศสขึ้นชื่อระดับตำนานที่มีศิลปินระดับโลกเคยร่วมแสดงมาแล้วนั่นเอง เรียกได้ว่าความสวยแซ่บหุ่นดีแบบสุดๆ ของสาวลิซ่าไม่มีอะไรมาฉุดยั้งได้จริงๆค่ะ นี่แค่ออเดิร์ฟเท่านั้น รอดูวันจริงได้เลยจะต้องแซ่บสุดใจ แถมยังมีหนุ่มข้างกายมาร่วมให้กำลังใจอีกด้วย มีอะไรที่พิเศษไปกว่านี้อีกไหมคะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า